ตื่นก่อนลูกถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเด้อ
ค่อยละบะยง
ตื่นย่ายบัดเซียวแท้
ค่อยละบะยงไปไปไปปวดเหี่ยวแห้งปวดเหี่ยวแห้ง
ไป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  บอจะปล่อยจังไหนมันสิเลียนออกไปพุ่นเจอกเขามันเฮียนในเฮียนพุ่นได้ยินเสียงเฮาแล้วเมื่อกี้มันสิใจขาดแล้วข้างในน่ะ โอ้ยยายสวยจังเลย
โทรศัพท์
เอาเข้าไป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  ยายสวยจังเลย
ว้ายรถละขี่นี่ก็จะกระโปกแต่ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลลูก
เข้าได้ปะเนาะฮัลโหล แม่เข้าไปก่อนเด้อแม่เข้าไปก่อนเด้อแม่เข้าไปก่อนแม่เข้าไปก่อน เข้าจังไหนเอาแม่ป้อนเข้าไปก่อนเอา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 เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนระวังระวังมันออกเอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
น้องไปแล้วฮัลโหล
ไปสิครับเอาเข้าไปทำไมบ่ได้ล็อกรถบ่ได้ล็อกรถบ่ได้ล็อกรถ
ฮัลโหล โอ้ยหายไปใส่มานะบักนี่น้อยนี่หายไป
เขาจาก โดดถีบกู เอาไม่สนใจน้องเลยเหรอ น้องนะน้อง
ปวดขี้ปวดเยี่ยวปวดขี้ปวดเยี่ยวปวดขี้ปวดเยี่ยว หายไปไหนมานะ
ดีใจเหรอดีใจไหม
สู้บักลาไปใส่มาบักลาไปใส่มาบักลาไปไปเล่นของน้า
เออฟ้องอะไรฟ้องว่าไอ้บาสไม่เข้าบ้านใช่ไหมถูกไหม ใช่ไหมไอ้บาสไม่เข้าบ้านใช่ไหมมันเปิดแอร์วันนี้มันไม่เปิดพัดลมให้หนูเลยใช่ไหมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มันไม่หนูเข้าบ้านกันเลยเหรอพัดลมก็ไม่เปิดเหรอเก่งแม่ แม่ เก่งบอยอยู่บ้านอีสากมันฟ้อง มันไม่ให้หนูเข้าบ้านเลยเหรอใช่ไหม
แม่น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 
มันไม่ให้เข้าเลยนิดเดียวใช่ไหมแม่น
ห้อนกับห้อนพัดลมกับบอยเปิดในลิ้นหอยมาแล้วนี่
เนี่ยเขาสวยเป็นไงบ้างลูก
เขาช่วยห่อนแห้งเลยห่อนแห้ง
ร้อนไหมลูก
ห่อนเติบนึง
โอ้ฟ้องฟ้องอันนี้เปิดพัดลมให้ก่อนเปิดพัดลมให้ก่อนมันไม่เข้าบ้านเลยใช่ไหม
Nope.
เดี๋ยวเดี๋ยวเกเสียบพัดลมให้นะเสียบพัดลมให้นะข้าวเหนียวก็คิดถึง มานี่เร็วมานี่เร็วพัดลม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  โอ้ยไม่มีน้ำกินด้วย น้ำกินก็ไม่มีพัดลมก็ไม่มีแอร์ก็ไม่มีลูกตายเอาม้ากวางมาอยู่ข้างนอกเบิร์ดสามตัวเลยบักฮานี่เอาหมูมาบ้านเราไล่ม้ากวางมาอยู่ข้างนอก
แย่อยู่นะเก่งแล้วอย่าถิ่มแบบนี้ดูดูได้บักฮาบ้านเลี้ยงดูสวยบดีเลยบ่าสวยใจยันเด็กเห็นมันมันกายสวยนอนนอกบ้านนี่นะ
ไปฟ้องยายลูกไปฟ้องยายยายมาแล้วไปฟ้องยายฟ้องยายแม่แม่แม่ฟ้องยายเข้ามาเข้ามายุงยุงเข้ามาเข้ามายุง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยแม่แม่ไอ้จับมันเลยห้องเลยห้องเลยห้องเลยฟ้องยายเลยลูกฟ้องยายเลย
สวยสวยเข้าบ้านไม่ได้เลยยายเบิดมือเลยมื่อนี้น่ะสวยได้อยู่นอกบ้านพัดลมกับบ่เปิดน่ะ
หอแม่บ่เปิดหอพัดลมให้หมาดิบักบาดแม่ ตั้งแต่จากม่วงบุนี่มึงมันฟ้องนะ มันฟ้องนะมันฟ้อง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 ให้ให้ก่อนให้ก่อน โผดโผโอ้ย ดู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 
ไหนไหนขอมือก่อนนั่งลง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 
แม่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 ว่าแต่มันหอนเฮียนน่ะมันบ่มันมันขอจะมาขี่ไม่เหี่ยวอยู่เฮียนเฮาใช่มันเหี่ยวแล้ว แมนไปหอดพ่อนเจริญไปหอดบ้านเฮามันก็บ่ขี่บ่เหี่ยว
ขอมือหน่อย
บ่ขี่บ่เหี่ยวใส่รถ
ขอมือก่อนลูกขอมือก่อน เอาเจ้าพี่อยาก
ว้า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 
เอาเอาเอาแม่เอียงแม่เอียงมันจะ
เอ้ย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  อย่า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 ทำเขาอย่าทำเขาอย่าทำเขา มันจะกัดปากมันจะกัดปากมันจะกัดปากจ้า
จ้าสวยสวยสวยที่กัดปาก
ไอ้ สวยแม่จัดการดูแม่มันเสียวแม่งนะมันเสียวแม่ง
เอาไปแล้วไปแล้วกินกันกินกันกินกันอ่ะปิดปิด
อ่ะปิดกล้องยืมยืมขาหน้าไปปิดกล้อง
อ่ะปิดกล้อง
โอ้ยปิดกล้องในจังไหนบอกทุกคนก่อนทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปจะไม่ไปเด้งหน้าฟีดนะถ้าทุกคนไม่กดติดตามอ่ะทุกคนเราจะเจอเราน้อยลงนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
เขาสวยกดติดตามนะ
ปิดเสียงโอ้เขาช่วย
เขาสวยเขาสวย
ปิดกล้องโอ้ย